สวัสดีครับ ผมดร.นายแพทย์กำพล ศรีวัฒนกุล ประธานเพื่อสถาบันการพัฒนาจิตและกาย ในวันนี้ ผมขออนุญาต ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการป้องกันโคโรนาไวรัสในเชิงวิทยาศาสตร์ สิ่งแรกเลยที่จะพูดถึงกระแสเกี่ยวกับหน้ากากอนามัย มีข้อมูลที่คลาดเคลื่อน และผิดพลาดอยู่เยอะมาก ประเด็นแรก ขออนุญาตเน้นก่อนนะครับว่าหน้ากากอนามัยนี้ควรจะเก็บไว้ใช้กับแพทย์พยาบาล และบุคลากรที่มีความเสี่ยงไว้ก่อน คนปกติถ้าจะมาใช้เลยนะครับ อย่าไปเบียดบัง แต่เราหาวิธีการใหม่ที่ใช้ประโยชน์ได้อย่างเหมาะสม ในกรณีที่ท่านไม่มีความเสี่ยงที่จะเข้าสู่ชุมชน ไม่จำเป็นต้องสวมหน้ากาก มันจะก่อให้เกิดความอึดอัดกับไร้ประโยชน์ แต่ถ้าท่านจำเป็นจะต้องไปวัดไปสัมมนา หรือไปเข้ากิจกรรมต่างๆ จำเป็นจะต้องใส่หน้ากาก ที่คุ้มครอง วิธีการพัฒนาง่ายๆก่อนนะครับ เรา จะไม่เบียดบังหน้ากากอนามัยที่แพทย์ใช้ เราสามารถใช้ผ้า นะครับ ผ้าสลูผ้าฝ้าย และทำเป็นทอเป็นหน้ากากได้ สถาบันพัฒนาจิตกายได้จัดทำหน้ากากพิเศษไว้เพื่อความสะดวกนะครับ เราใช้สิ่งทอที่จะไม่ก่อให้เกิดมลภาวะ และมีประสิทธิภาพในการที่จะคุ้มครอง ไม่ให้ไวรัสเข้าสู่ร่างกายได้อย่างน้อยเกินกว่า 24 ชั่วโมง วิธีการของการพัฒนาวิจัย ก็ใช้ผ้าฝ้ายนะครับ เป็นสิ่งทอธรรมชาติ แต่ก่อนที่เราจะไปใช้เนี่ยนะครับ เราจะมีการพัฒนาสเปรย์ ที่จะสามารถ คุ้มครองปกป้องได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าท่านจะเอาไปใช้ ก็สามารถที่จะพ่นหน้ากาก ด้านที่เราจะป้องกันไม่ให้เชื้อโรคภายนอกเข้ามาหาตัวเราคือด้านนอก เราก็จะฉีด ด้านนอกด้วย แต่การฉีดด้านในนะครับ จะเน้นในการฉีดเพื่อป้องกัน ไม่ให้เชื้อโรคของเรากระจายออกสู่ชุมชน เพราะฉะนั้นฉีดทั้งสองด้านง่ายๆเลย ทิ้งไว้ประมาณ 10 วินาที นะครับ รอให้แห้งก่อน ถ้าเป็นผ้ามันอาจจะซึมซับนาน แต่ 3 นาทีพอเพียงนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ก่อนที่จะหยิบหน้ากาก เราต้องทำความสะอาดมือเราก่อน เห็นไหมครับ แล้วค่อยเอามือไปหยิบหน้ากากมาใส่ อันนี้ก็สามารถป้องกันได้อย่างปลอดภัยและเป็นภาพและไม่สิ้นเปลืองนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่าน ที่จำเป็นจะต้องไปในบริเวณที่มีความเสี่ยง ก่อนจะเข้าสู่ชุมชนอย่าลืมใช้หน้ากากนี้ และสามารถ ใช้ได้ยาวนานเกินกว่า 30 วันแน่นอน